เอาพี่ลูกไปเยี่ยวเหรอไม่ทันห้องเหรอ แก่แล้วนั่งดูไปก่อนนะ ว่ะเอาว่ะเอเมะแฟนกับทีบีว่ะ โล Rank แอดจัดแอดจัดเว้ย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 แอดจัดแอดจัดแอดจัดออแอดได้ เดี๋ยวกูถีบหน้า ตังกีหน้า ระวังแอดด้าเขายอดหน้านะ เข้าไปที่หน้านะเลนบนอ่ะ เฮ้ยที่มันแอดจัดแต่มันกดนิกกูบูเชอร์เชื่อมั่น ในพลังมหาจอมเวทกู มันคงไม่กล้ากดปักแล้วมั้งกูว่าปักแม่งเจอนิกเจอบูชเชอร์กัดคอแต่มันเป็นเออดีเลยไง แย่กว่าเดิม
เสียงเป็นไรอ่ะ
อีเบรดตายเลยตัวหนึ่งกูรอปั๊บกดเฟดวาร์ปเข้าแตก5 6 7 8 เกมชนะ12 Invoker กู win rate ตั้งแต่เล่น .A มา 60% ซัดไปแล้ว1,000 กว่าเกม
I'll keep it in mind.
คือถ้ามึงเอา Invoker ออกไปจากสถิติในตัวใน .A กูป่านนี้ MR กูน่าจะมาสัก 4,500
With speed.
น่าจะ Rank เท่าไอ้มันใครบอกรีควายไม่เล่น Invoker กูว่าลีน่า ก็มี
Well,
TA ก็มาควีนก็มีดีเหมือนกัน
I am committed.
แต่ไม่มีกุงก้านะน้องนะ Don't complain mob you don't want to roll
Forthwith.
555เอาไงดี เจอ OD
Well aware.
ถ้า OD เล่นไฟจะสู้เลนไหวง่ายนะ แต่ว่าเล่นลมมันควรจะ อุ้ยจังหวะนี้แหละกูว่าได้ไฟแน่
The battle begins.
บับก็แล้วครับ
So begins a new age of knowledge.
แป๊บนึง
And
โอ้โหมึงตันถ้าอย่างเงี้ยไปกูมึงเกเนตแล้ววิ่งตามก็ได้ตากูจะบอดจะบอกให้ เป็นไรเนี่ย
over yon.
แค่ไฟไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ first blood ไม่ได้ assist ไม่เป็นไรถือว่ากูได้ assist มันเมื่อกี้
Orbs light my path. Can't you see I'm under attack?
โอ้โหมาถึงหุบเลย รีบเหรอไอ้ตัด
Fight me!
มึงยิงแรงจังไอ้เปรตเย็ดแม่60 กว่า damage
So exhort Trionis!
มานากูหมดละ พวกกูซื้อนูก่อนเลยดีกว่าวะ
The sense is tedious.
เนี่ยมันไม่ได้เว้ยถ้ากูรอมันหุบกูจะโดนดีนายตัวนั้นเว้ย
Such tedium. I'm under attack. You dare fight me out?
เอาหุบมั่วแบบนี้ก็โดนพี่ดิน้อง
My mind is my arcanery.
กูชื่อขึ้น
There I go.
เอารั่ว มันรักไม่ได้อีกแล้วว่า แยัดแม่ กูจะบ้า
Athwart my path, arcane necessities.
คีไปอยู่บนเนินนี่ที่นั่นชัวร์แบบการันตี ไอ้เหี้ยทำไมมันลาดยาก ลาดเย็นจังวะ
They'll rue the day they crossed me.
โอ้โหแล้วมึงดิกมุมนั้น มึงวนทำไมวงกลมมึงก็ตายแทนที่มึงเดินสี่ เปลืองมานากูจิ๊เจ็ดแม่แทนที่ให้กูฆ่า เป็นไรคลิปไหลเข้ามาหากู
Of course.
โดนกูไปดิ เดี๋ยวนี้นูแม่งน่าสนใจมันปรับมาดี
Orbs light my path.
นี่ไงมานากูเยอะไงแต่กูไขว้ไง
Yes.
เดทอะไรเดทอะไรที่อะไรสัตว์
วางสกิลแบบนี้เก็บไว้ลัสครีปเถอะเปลืองมานา
I'll keep it in mind. Over yon!
จะปากดีถ้าไม่เคยลำบาก
Ravagers of armor and will.
โดนกูดีนายไปดิ เอา
Short legs, you know?
ซื้อของอย่างนี้ไม่มีสองนูไม่ทำโก๊กก่อนจะทำ damage สู้กับกู
Yes. Oh. So it is said. Gold for little toil. Cold snap. 'Tis tedious. Upon you.
แสบนะไอสัตว์อย่าห้าวอย่าห้าว
Dire's courier has been killed.
Nigh unto death. Fine.
นี่ทำรองเท้าละ ถอยก่อนไปก่อนที่เว็บนี้ กูตายแม่ไม่ได้นี่อีกแล้ว
A rich tradition.
โอ้โหมันไม่เรียกเลยเว้ยแบบ
Speed.
เหมือน ไม้แม่งพังอ่ะ
But so it is said. Orbs light for the spirit.
เพิ่มแสบแล้วว่ะ
Yes. To battle. Peculiar. Concentration. Exhort Trionis.
เออนั่นแหละพี่ที่ช่วยมึงไงพี่ที่เห็นแกมึงไงพี่ที่เลยช่วยมึงได้คิวได้วิดดอมไงพี่ที่แบบ
Tis tea.
รอบนี้พี่ที่พับจอมาเช็คอะ แต่พี่ที่ไม่ได้เวลอีกแล้วอ่ะ
As needs be.
แทนที่มันเบิร์นไปก่อนเลยนะมึงว่าไงกูจะได้ลาสไอ้สัตว์ตอนนั้นอ่ะ โอ้โหมึงดิสอีกโอ้โห
For
คือกูไม่ได้สั่งตายใครเลย
speed.
แต่
We's most common fabrications. Witness true.
Sorcery. I feel more.
คอนเน็กอะครับยัดแม่ทีมกูมีสมองไอ้
Thither I go.
The enemy's middle tower has fallen.
เอ้ย enough damage enough go go
Exo Trisolar. Who will threaten my concentration?
เจ็ดแม่มึงจะตีนะมีอะไรวะ กูงงมากไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอันนี้ให้กูได้คิว ขอชนะดอกนี้
Psionic.
เจ็ดแม่มันเป็น
Short legs, you know.
ไอ้สัตว์
Armor and will. In a spell I well remember. What? Exort Trionic!
ได้คิวแล้วไอ้สัตว์เจ็ดแม่13 นาทีที่กูตันไตมาทั้งเกม
I proceed from the great Nick
แปลกๆ
Behold! I am committed.
ขยับตัวเอ้ย ถ้ากูข้ามหวายกูตกแน่เลยว่ะแป๊บนึงกูดูอาการมันก่อน
Exort Trisolar.
นั่นไงพี่ดี้เย็ดแม่
Well,
เงินฟรีสัตว์300
gold for little toil.
โดนล้านแน่นอนตอนนี้พี่ดี้
Incantation.
เย็ดแรกมันไม่ skill เว้ยอย่าเชื่อ
Ha ha ha! Unto battle!
โดนขึ้นไปข้างบนอีกแล้วเฮียนี่
Sunstrike! I
โคตรเศร้าไอ้เป็ดมึง
Grief element. Ha ha ha! Concentrate words of power.
เอาเลยสบายเลยมึงคล่องกันนี่กูฟาร์มม็อบปิ้ง <laughs> กูตันไตแม่ง connect ทุกช็อตเพื่อมันได้เล่นสบาย เพื่อมันได้มีกินมีใช้เนี่ยมันยาวอีกแล้วเนี่ย
Exhort, quas, exhort.
จัดสรรจัดสรรอีเด็ดอะไรที่
Sunstrike!
Come to me, come to me, come to me, come to me.
Ha ha! Ha ha!
Hit the sentry first, hit the sentry first, hit the sentry first.
As needs be.
ไม่ดีเหรอพี่ดี้เกมนี้
Quas for Doris, behold! Fight me, a charming.
ไม่เอาไม่เอาไม่ใบ้ไม่ใบ้ช่วยตัวเองก่อนไอ้ตัด
Short leg, quickly.
I think we rush, I think we rush. Come, come, come. We can rush, we can rush. Off come, off come. We fast, we fast.
My arcana.
You take, you take.
Has fallen to the Dire. Your middle tower is under attack.
Behold my arsenal!
Too much damage, too much damage, Sunside.
Exort Trisolar!
แยดแร่ Invoker ฮีโร่ง่ายง่าย
Yeah!
อุ้ย โอ้โห เต็มข้อ ม็อบอย่ารัดกู ดีมาก
Mindfully. Away hence! Enlightenment stands ready with cunning fabrications. Rich tradition. Feel the words of power, words of power.
Killing your one of website bloodless.
โอ้ทำเยอะทำเยอะ
Fear Pyrex and so true arcana is mine.
ไอ สัตว์ไอ้เหี้ยนั้นปิงกูให้กูตันไปตรงนั้นกูก็ฆ่าตรงนี้มึงเกินเย็ดแม่เพื่อนลุงเออร์ซ่าแครี่อีกฝั่งมึงไปฆ่าโอดีแต่ไม่เป็นไรคุ้มฆ่าได้
Forthwith. Fabric protracted joy from deep within.
เออร์ซ่าทีพีเออร์ซ่าทีพี maybe what is here check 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 check
Within. With speed.
I'm waiting here for you.
My soul lost in air extracted from charming hex.
It's okay, we kill already.
Short legs, you know.
Kim, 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 no BKB yet.
Arcana known only to me. Claws of Arcana known only to me.
เกินที่บูเชอร์
I look like I invoke the element.
I think can push me, can push me.
Alacrity, one of my favorites. Words
เอาแล้วทำแล้วเฮียนี้
yes, extracted a rich tradition. An
The enemy's middle tower has
เจ็ดแม่ไปเผื่อพี่ดีซ้ำกว่า
incantation just element lost.
ปากเข้าเอาแล้วมันหายไปไหนไอ้สัตว์
Enlightenment and get fully fortification lost in the arcanery. A charming to get a spell I well remember.
ออกแล้วเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับหนึ่ง
Over yon. Napoleon's malevolent
ยิงกูทำไมอ่ะฮะ ยิงกูทำไมอ่ะพี่ดีมันถึกแล้วดูของพี่ดีด้วยอยู่เต็มตัวหมดแล้วเนี่ย
My mind is my arcanum.
เดินเอียงเอียงอย่างนั้น แล้วมึงวิ่งเอียงโอ้โห
Forthwith.
โดนไปดิเอียงเยอะไอ้สัตว์ไม่ยอมเข้าบ้านไอ้สัตว์
True sorcery.
แม่งก็วิ่งแบบทิ้งตัวตรงๆอ่ะวิ่งแบบโลกอ่ะคนโลกอ่ะ ขาเพกไปดิพี่ชาย
Are fortified.
Charming grief
ก็มีอย่ามาจะมี
sorcery.
กิบิชีส
Roshan has fallen to the Dire.
Speed. Spherical sort of short
อะไรมึงเนี่ยมึงลบไปเหรอ
From the great mystery, my mind is my arcana.
เจ็ดแม่จะไปดากอนจะไปอูมึงว่าไงอ่ะ
Unto battle! Rex Fury abound! Rex from income full arcana known only to me.
Your middle tower is under attack.
Well away.
Your middle tower is under attack.
Invoke the element. Witness true sorcery. Can't you see I'm under spirit? Truth.
มันไหลอ่ะพี่ดี้ไหลเพื่อนไปเลย
Words of power.
พายุขึ้นไปลอยขึ้นไป เลย
Here I go.
ยกขึ้นไปเป็นไง
I must have skipped one of my favorites.
โอ้โหลืมอัพทาเลนต์เมทิโอ ไม่ได้เล่นหลายวัน
A rich tradition.
เกมนี้ Invoker แม่งแบบเออ
A rich tradition.
เดี๋ยวกูทอร์นาโดแบบ ไม่ให้ออกโอเดียมาดูดิเดี๋ยวกูทอร์นาโดต่อ ปากเขาให้ที่มึงเก่งเกินไปเปล่าเหี้ยแม่
อารมณ์ดีหรือดีดเพ
ถามจริงเถอะ จะไหวกับมึงอย่าเล่นอย่างนี้พี่เหี้ยมึงดูได้สัตว์ครับ
กินยาไม่เขย่าขวดหรืออะไรยังไงมึงเป็นอะไรไอดี้
โซด็อกทีม มันโดนไอ้เหี้ยนิกกับบูเชอร์วิ่งใส่มันโดนซันไดท็อปไปแล้วมันต้องเหี้ยไม่ได้เลยนอกจากแบบยิงรอความตายแล้วก็อยู่ในดงเซนตี้ตัวเองอะแล้วเหี้ยม็อบก็ฟาร์มสบายใจอินโวก็ฟาร์มสบายใจ I'm coming I'm coming for you I'm coming for you come to me you have ghost now no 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 refine animal bite him bite him bite him betting yes yes and ghost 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 no no you suck อุ๊ยจะฆ่าน้องกู รับพีดีคอมโบแน่นอนตอนนี้บาป บาปเป็นไง หลักเข้าไปหาลูกชิ้น3 เม็ด
8,000ยังฮะรือฮะรือฮะรือ
เย็ดแร่มันรู้ว่ามัน MVP ว่ะแต่มันดีมันฮุกแม่นจริง
วันนี้เข้มดีนะคอปมาเจอพี่มัดในล็อบบี้หน่อยไหมจะได้รู้มัดดีวายเพลเยอร์เขาเล่นกันยังไง
จริง แย็ดแร่ Invoker ฮีโร่ง่ายๆ